สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาทำฟอร์มนะครับรับสมัครชุมนุมง่ายๆนะครับด้วยส่วนเสริมที่ชื่อว่า form ranger นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ อันดับแรกก็เปิด Google ขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าสู่ระบบบัญชีอีเมลของเรานะครับ เสร็จแล้วก็นะครับใส่อีเมลของเราลงไปนะครับ กดปุ่มถัดไปนะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านอีเมลของเรานะครับโอเคนะครับเมื่อเข้ามาได้แล้วก็ไปที่เก้าจุดขวามือบนนะครับ แล้วก็ไปที่ Google Drive นะครับ จากนั้นนะครับสร้างฟอร์มขึ้นมานะครับไปที่ด้านซ้ายมือบนนะครับใหม่นะครับคลิกตรงบวกนะครับใหม่ แล้วมาที่เพิ่มเติมนะครับสไลด์เมาส์มาตรง Google Form นะครับแล้วคลิกลงไปที่ Google Form หนึ่งครั้งนะครับ เมื่อได้ฟอร์มมาแล้วนะครับตรงนี้เราก็เปลี่ยนชื่อซะนะครับจากฟอร์มไม่มีชื่อนะครับในที่นี้ผมจะตั้งชื่อว่าฟอร์มรับสมัครนะครับ ฟอร์มรับสมัครชุมนุมนะครับโอเคนะครับเสร็จแล้วคลิกลงไปตรงฟอร์มไม่มีชื่อหนึ่งครั้งเพื่อให้ได้ชื่อเดียวกันนะครับกับชื่อฟอร์ม เสร็จแล้วมาที่ตรงนี้ครับคำถามไม่ระบุชื่อนะครับคลิกลงไปนะครับเพื่อจะกำหนดคำถามขึ้นมานะครับ อาจจะใช้คำนำหน้าขึ้นมาเก็บข้อมูลก่อนก็ได้นะครับหรือจะกำหนดชื่อสกุลไปเลยก็ได้นะครับในที่นี้ผมขอเป็นชื่อสกุลไปเลยนะครับชื่อวรรคสกุลนะครับ แล้วก็กำหนดชนิดเป็นคำตอบสั้นแล้วก็จำเป็นนะครับคลิกตรงนี้ลงไป คำถามที่สองกดบวกครับเพื่อจะเก็บข้อมูลกับนักเรียนนะครับเป็นชั้นนะฮะ เราก็พิมพ์คำว่าระดับชั้น แล้วก็มัธยมศึกษาก็ได้หรือมก็ได้นะครับระดับชั้นมอย่างเงี้ยนะครับ หลายตัวเลือกนะครับตัวนี้เปลี่ยนกำหนดเป็นหลายตัวเลือกแล้วก็พิมพ์เลขหนึ่งลงไปก่อนนะครับ พอเราพิมพ์ตัวเลือกที่หนึ่งนะครับมันก็จะเอานะครับข้อมูลมาถามเราว่าอยากเพิ่มทั้งหมดไหมผมก็คลิกเพิ่มทั้งหมดนะครับ เขาก็จะพิมพ์เลขสอง สาม สี่ ห้าให้เราเลยนะครับ ถ้าโรงเรียนเรามีแค่มสามแล้วก็ลบออกถ้าโรงเรียนเรามีถึงมหกก็คลิกเพิ่มเลขหกลงไปแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นคลิกไปที่จำเป็นนะครับต้องเลือกนะฮะเสร็จแล้วทำสำเนาขึ้นมาอีกนะครับตรงนี้นะครับคลิก แล้วก็พิมพ์คำว่าห้องนะครับอยู่มหนึ่งห้องไหนอยู่มสองห้องไหนนะครับหรือว่ามหกห้องไหนอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นโรงเรียนเรามีสูงสุดกี่ห้องนะครับ ในที่นี้โรงเรียนผมมีห้าห้องผมก็ลบหกออกนะครับใครมีเยอะกว่านี้ก็พิมพ์เพิ่มนะครับ โอเคนะครับนี่คือข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นของนักเรียนก็คือชื่อสกุลนะครับระดับชั้นแล้วก็ห้อง จากนั้นนะครับเราจะมาเพิ่มให้เลือกชุมนุมก็คลิกบวกนะครับทีนี้ แล้วก็นะครับตรงคำถามนะครับเราก็ใส่ชื่อชุมนุมไปนะครับ ชื่อชุมนุมนะครับที่จะให้นักเรียนเลือกนะครับเลือกเข้าชุมนุมนะฮะ จากนั้นเปลี่ยนจากคำตอบสั้นนะครับ ในการเลือกนะครับหลายตัวเลือกนะครับหรือเลื่อนลงก็ได้นะครับในการเลือกเราจะใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับผมจะใช้เป็นหลายตัวเลือกนะครับโอเคนะครับเสร็จแล้วก็กำหนดตัวเลือกที่หนึ่งนะครับก็คือชื่อชุมนุมเรามีชื่อชุมนุมอะไรบ้างนะครับ ถ้ามีรายชื่ออยู่แล้วก็ก๊อปวางได้เลยนะครับในที่นี้ผมจะขอพิมพ์ตัวอย่างนะครับสัก สามสี่ ชุมนุมก็แล้วกันนะครับโอเค ชุมนุมแรกนะครับคือชุมนุมคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะครับก็ใส่ลงไปนะครับชุมนุมที่สองคือชุมนุมปิงปองอ่าเป็นเกี่ยวกับกีฬานะครับชุมนุมที่สามนะครับอ่าถ่ายรูปนะครับ ชุมนุมที่สี่ศิลปะอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับมีกี่ชุมนุมใส่ไปให้เรียบร้อยเลยนะครับ ทีนี้นะครับจำเป็นไหมอ่าให้คลิกจำเป็นต้องเลือกนะครับโอเคนะครับนี่คือเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการสร้างฟอร์มนะครับ step ที่หนึ่งนะฮะ เมื่อทำ step ที่หนึ่งเสร็จนะครับขั้นตอนที่สองนะฮะให้คลิกไปที่การตอบกลับตรงนี้นะครับ มาที่การตอบกลับแล้วคลิกไปที่นะครับเครื่องหมายบวกสีเขียวก็คือสร้าง spreadsheet ขึ้นมาใหม่นะครับคลิกลงไป จากนั้นกดปุ่มสร้างตรงนี้ครับคลิกเลยนะครับ พอคลิกเสร็จนะครับเขาก็จะสร้าง spreadsheet ขึ้นมาใหม่ให้เรานะครับชื่อว่าฟอร์มรับสมัครชุมนุมในวงเล็บการตอบกลับนะครับ จากนั้นให้เราทำการเพิ่มชีตขึ้นมาโดยการคลิกบวกตรงนี้นะครับ บวกนะครับเป็นการเพิ่มแผ่นงานขึ้นมานะครับมันก็จะได้เป็นแผ่นสองนะฮะ ทีนี้นะครับเมื่อทำการบวกเสร็จเราก็จะได้ชีตว่างๆขึ้นมาหนึ่งชีตนะครับอ่ะทีนี้ผมขอขยายตัวหนังสือให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับจะได้เห็นง่ายๆนะครับ แล้วก็ในช่องแรกนี้นะครับผมก็จะพิมพ์คำว่านะครับสถานะนะครับ สถานะ สถานะชุมนุมนะครับก็แล้วกันนะฮะ สถานะชุมนุมนะครับอยู่ในสถานะไหนนะครับเดี๋ยวตัวนี้จะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะฮะพิมพ์ลงไปก่อนนะครับอันที่สองก็คือคอลัมน์ที่สองคือชื่อชุมนุมนะ ชื่อชุมนุมนะครับ คอลัมน์ที่สามคอลัมน์ C นะครับจะตั้งชื่อว่านะครับ จำนวน ผู้สมัครจำนวนผู้ที่สมัครเข้ามากี่คนแล้วตอนนี้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็คอลัมน์ที่สี่คอลัมน์สุดท้ายนะครับก็คือ จำนวน ที่ รับ จำนวนที่รับได้หรือรับสมัครนะฮะว่ารับกี่คนนะ แต่ละชุมนุมนะครับอาจจะรับจำนวนไม่เท่ากันนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรากำหนดชื่อคอลัมน์ขึ้นมาทั้งสี่แล้วนะครับทีนี้ มากำหนดชื่อชุมนุมให้เรียบร้อยนะครับให้มันตรงกันกับนะครับคำถามที่เราสร้างขึ้นมาตรงนี้นะครับว่ามีกี่ชุมนุมนะครับ ผมก็จะพิมพ์เอาเลยนะครับแป๊บเดียวนะครับคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์ปิงปองนะฮะ ถ่ายรูปนะฮะ แล้วก็ศิลปะนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้คือชุมนุมที่จะให้นักเรียนเลือกทั้งหมดนะฮะ มีกี่ชุมนุมก็ใส่ไปให้หมดเลยนะครับ ในแผ่นสองนี้นะฮะ จากนั้นจำนวนที่รับได้นะครับ ก็คือจำกัดกี่คนนะครับจำนวนที่รับนะฮะ เราก็ใส่ลงไปนะครับ ยี่สิบ คน สามสิบ คน สี่สิบ คน แล้วแต่ชุมนุมนะครับ ในที่นี้ผมขอยกตัวอย่างตัวเลขน้อยๆนะครับ เพื่อให้เห็นภาพเร็วๆนะครับ ก็คือ หนึ่ง คนสองคนอย่างเงี้ยนะครับ หนึ่ง คน สอง คน โอเค เอาน้อยๆแค่นี้ก็พอนะครับ จากนั้นนะครับก็มาใส่สูตรนะครับ ทีนี้เราจะมาใส่สูตรในสองช่องนะครับ ก็คือช่องจำนวนผู้สมัคร กับสูตรในช่องสถานะชุมนุมนะครับ โดยจำนวนผู้สมัครเนี่ยนะครับ วิธีการใส่สูตรนะครับ ให้มาที่ชีตนี้ก่อนนะครับ ชีตการตอบกลับนะครับ จากนั้นนะครับทำการดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วคลิกขวาแล้วก็คัดลอกนะครับ ก็คือคัดลอกชื่อนี้ไว้นะครับ โดยเราจะนะครับนับจำนวนนะครับจากคอลัมน์ E นะครับ จากคอลัมน์ E ชื่อชุมนุมนี่แหละนะครับ ไปทำการนับว่านักเรียนสมัครมาแล้วกี่คนนะครับ เต็มหรือยังพอหรือยังอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อคัดลอกเสร็จกลับมาที่แผ่นสองนะฮะ แล้วก็ทำการพิมพ์สูตรลงไปในช่องนี้นะครับ โดยการพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับลงไปก่อนนะครับ เท่ากับ แล้วก็พิมพ์ชื่อสูตรว่าเขา if นะครับในการนับ C O U เขา แล้วก็เลือก if นะฮะเขา if ตรงนี้นะฮะ มันก็จะเป็นเท่ากับเขา if วงเล็บเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็เคอร์เซอร์กระพริบนะฮะ จากนั้นนะครับให้เราพิมพ์เครื่องหมาย single quote นะครับ ก็คือตรงงองูนั่นแหละนะครับ พิมพ์ลงไปนะครับ จากนั้น Ctrl V นะครับทำการวางชื่อชีตนี้ที่เราก๊อปมานะครับ วางลงไป มันก็จะเป็นการตอบแบบฟอร์มหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วพิมพ์เครื่องหมาย single quote อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการปิดหัวปิดท้ายนะฮะ แล้วก็นะครับตามด้วยนะครับสัญลักษณ์พิเศษก็คือเครื่องหมายตกใจนะครับ ผมชอบเรียกว่าเครื่องหมายตกใจก็คืออยู่ข้างใต้ปุ่ม เอฟ หนึ่ง ซ้ายมือบนสุดนะฮะใต้ เอฟ หนึ่ง กดชิปแช่ไว้นะครับอ่าอย่างนี้นะครับเป็นเครื่องหมายตกใจนะ ตามด้วยชื่อคอลัมน์นะครับ ก็คือคอลัมน์ E นะครับคอลัมน์ E แล้วก็ตามด้วยนะครับ เครื่องหมายโคลอนอ่าโคลอนนะครับ แล้วก็ E อีกครั้งหนึ่งนะครับ E นะครับ E ลงไปแบบนี้นะครับ เป็นการตอบแบบฟอร์มนะฮะ E colon E นะครับ มีเครื่องหมายตกใจข้างหน้านะฮะ เสร็จแล้วนะครับ มันจะเป็นสีส้มนะฮะ พิมพ์เครื่องหมายคอมมาต่อไปนะครับหมายคอมมานะฮะ ตามด้วยชื่อเซลล์นี้นะครับก็คือ บี สอง นะครับ บี สอง นะฮะแล้วก็พิมพ์ บี สอง ลงไปนะครับ แล้วก็วงเล็บปิดนะครับพิมพ์วงเล็บปิดลงไปนะครับ กดปุ่ม enter นะครับอพอกด enter มันก็จะได้เลขศูนย์มาเห็นไหมครับ มันจะได้ศูนย์ก็คือตอนนี้นะครับ มันยังไม่มีใครสมัครมานะครับ เพราะฉะนั้นนับจำนวนก็เลยได้ศูนย์คนนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็ทำการ copy สูตรนะครับ วิธีการ copy สูตรก็คือเราจะเห็นนะครับสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ ข้างล่างตรงนี้นะฮะ ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้มันจะเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ มีวิธีการ copy สูตรอยู่ สอง วิธี วิธีแรกก็คือ double click เลยนะครับ วิธีที่ สอง ก็คือเอาเมาส์แช่ไว้นะครับ พอเป็นเครื่องหมายบวกเอาเมาส์แช่ไว้แล้วก็กดเมาส์ลากลงมาปล่อยอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะศูนย์ศูนย์หมดทุกอันเลยนะครับอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือวิธีการคัดลอกสูตรนะครับเป็นแบบนี้นะฮะ ทีนี้นะครับเมื่อทำการนะครับนับจำนวนผู้สมัครนะครับ ในแต่ละชุมนุมเรียบร้อย ต่อไปเรามากำหนดสถานะชุมนุมนะฮะ ดับเบิลคลิกเข้าไปก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า if นะครับ if นะฮะ แล้วก็คลิกตรงนี้เลยก็ได้ if นี้นะครับ มันก็จะขึ้นวงเล็บเปิดมาให้เรานะครับ จากนั้นพิมพ์ ซี สอง นะครับ พิมพ์ ซี สอง ลงไป ซี สอง คือตรงไหน คือตรงนี้นะครับ คือจำนวนผู้สมัครนะครับ มันจะมานับตรงนี้นะฮะ ถ้านะครับจำนวนผู้สมัครคือ ซี สอง นะฮะ แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายน้อยกว่านะฮะ น้อยกว่านะ น้อยกว่า ดี สอง คือช่องนี้นะฮะ แล้วก็พิมพ์ ดี สอง โอเคนะฮะ ถ้านะครับ ดี สอง นะครับ มันถ้า ซี สอง น้อยกว่า ดี สอง นะครับ เราก็จะให้มันแสดงอะไรออกมานะครับ เราก็จะให้แสดงชื่อชุมนุมออกมานะครับ คือตรงนี้คือ บี สอง นะครับ แล้วก็พิมพ์ บี สอง นะครับ หมายความว่ามันยังไม่เต็มนะฮะ ถ้าชุมนุมมันยังไม่เต็มก็ให้แสดงชื่อชุมนุมไว้นะฮะ แต่ถ้ามันเต็มแล้วนะครับ ก็คือไม่เข้าเงื่อนไขน้อยกว่าแล้วนะครับ ก็คือมันอาจจะเท่ากับหรือมากกว่านะครับ เราก็พิมพ์คอมมาลงไปก่อนนะครับ แล้วพิมพ์เครื่องหมาย double quote ขึ้นมานะครับ เราจะให้มันแสดงข้อความว่าอะไรนะครับ เช่น แจ้งว่าเต็มแล้วก็ได้นะครับ หรือนะครับเราจะให้แสดงเป็นค่าว่างนะครับ ก็คือ double quote อีกครั้งหนึ่งนะเพื่อไม่ให้มีชื่อชุมนุมนั้นนะครับ แสดงอีกนะครับ นักเรียนก็พอไม่มีชื่อชุมนุมแสดงนะครับ นักเรียนก็เลือกไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ นี่คือวิธีการหรือว่าเหตุผลที่เราทำแบบนี้นะครับ จากนั้นก็พิมพ์วงเล็บปิดนะครับ พิมพ์วงเล็บปิดลงไปนะครับ กดปุ่ม enter นะครับ ถ้าเราพิมพ์สูตรถูกนะครับ มันก็จะเป็นชื่อเดียวกันกับชื่อชุมนุมนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการคัดลอกสูตรเหมือนเดิมนะครับ ก็คือนะครับเอาเมาส์มาเป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้กดเมาส์แช่ไว้ลากลงมา โอเคนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือสูตรที่ถูกต้องนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กลับมาที่ฟอร์มนะฮะ step ที่ สาม แล้วนะฮะฟอร์มนะฮะ มาทำการเพิ่มฟอร์มนะครับส่วนเสริมเข้ามานะครับที่ชื่อว่า form ranger นะครับวิธีการก็คือมาที่ สาม จุดก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ส่วนเสริมนะครับ คลิกเข้าไปที่ส่วนเสริมนะครับ อ่าพอดีผมมีส่วนเสริม form ranger ที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็ขึ้นว่า คุณติดตั้งแล้วโอเคผมขอเอาออกก่อนนะครับ วิธีการนำส่วนเสริมออกทำยังไงนะครับ ถ้ามันติดตั้งแล้วแบบนี้ก็มาที่ สาม จุดนะฮะแล้วก็ถอนการติดตั้งอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็คลิกที่ถอนการติดตั้งแอปอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เมื่อถอนการติดตั้งเสร็จก็จะติดตั้งใหม่ให้ดูนะครับ เวลาเราคลิกที่ส่วนเสริมนะครับ เราก็มาหาฟอร์มที่ชื่อว่า form ranger นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เป็นคันธนูแบบนี้นะครับ หรือถ้าไม่เจอก็คลิกค้นหาตรงนี้นะครับ เมื่อเจอแบบนี้แล้วก็คลิกเพื่อจะติดตั้งได้เลยนะครับคลิกนะครับ อันนี้จะสาธิตการติดตั้งให้ดูนะครับ แล้วก็นะครับมันก็จะขึ้นปุ่มติดตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คลิกติดตั้งได้เลย พอขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้คลิกที่ปุ่มต่อไปนะครับ คลิกที่ต่อไป เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเลือกบัญชีอีเมลนะครับ เราก็คลิกไปที่บัญชีอีเมลของเรานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ แล้วคลิกที่อนุญาตครับ พอคลิกที่อนุญาตเสร็จนะครับ มันก็บอกว่าติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเขาอธิบายว่าจะหา form ranger ที่ไหนให้มาคลิกตรงนี้นะสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ กดถัดไปนะครับ จากนั้นก็บอกว่านะครับ ต้องมีการตั้งค่าก่อนนะครับ ส่วนเสริมนี้ถึงจะทำงานได้สมบูรณ์โอเคนะครับ รับทราบแล้วก็กดเสร็จสิ้นโอเคนะครับ พอกดเสร็จสิ้นเสร็จแล้วก็ปิดนะครับ ปิดส่วนเสริมนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็มาเช็คตรงนี้ครับนะคลิกไปที่ส่วนเสริมนะครับ ดูซิว่า ชื่อนะครับส่วนเสริมมันมาแบบนี้หรือยังนะครับ ถ้ามันยังไม่โชว์ทำไงนะครับ ก็มาตรงนี้นะครับ หรือกดปุ่ม เอฟ ห้า ที่แป้นพิมพ์ก็ได้นะครับคลิกนะครับเพื่อให้มัน refresh นะครับ หรือว่าให้มัน reload หน้าขึ้นมาใหม่นะครับ จนกว่านะครับที่เราคลิกตรงนี้แล้วมันจะต้องขึ้นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเห็นชื่อนะครับส่วนเสริมที่ชื่อว่า form ranger แบบนี้เรียบร้อยแล้วก็ให้คลิกนะครับ เพื่อจะเรียกขึ้นมาทำงานนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมี Start Get User Key ความช่วยเหลือนะครับ ให้เราคลิกไปที่ Start ได้เลยนะครับโอเคนะครับ เมื่อคลิก Start เสร็จนะครับ ก็จะเห็นหน้าต่างส่วนเสริมขึ้นมาตรงนี้นะครับ Form Ranger นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมี question list ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกนะครับ แล้วก็เลือกชื่อชุมนุมนะครับ เราต้องการมากำหนด range ของชื่อชุมนุมนะครับ เพราะฉะนั้นให้คลิกตรงนี้ชื่อชุมนุมนะครับ แล้วก็มาตรง populate form range คลิกช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ให้มันเป็นเครื่องหมายถูกนะครับแสดงว่าเราเลือกตรงนี้แล้วนะฮะ แล้วก็มาคลิกเครื่องหมายบวกนะครับ เพื่อจะสร้าง range ขึ้นมาใหม่ คลิกลงไปที่เครื่องหมายบวกครับ โอเคนะครับ เมื่อคลิกที่เครื่องหมายบวกเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราตั้งค่าอยู่ สาม step นะครับ step ที่ หนึ่ง คือ select sheet นะฮะ ก็คือเราจะใช้ชีตไหนให้ฟอร์มนี้ทำงานนะครับ ให้ส่วนเสริมนี้ทำงาน แล้วก็จะเลือกฟอร์มนะครับ ตัวนี้นะฮะ ฟอร์มรับสมัครชุมนุม ก็คือตัวนี้ก็คลิกลงไปแบบนี้นะฮะ แล้วก็ select ครับแปลว่าเลือกนะครับ พอเลือกเสร็จมันก็จะมาแท็บที่สองนะครับ select range นะครับที่ต้องการนะครับ เราก็มาตรงนี้นะครับ select sheet name นะครับ คลิกลงไปนะครับ ให้มาเลือกแผ่น สอง เพราะว่าเราใส่สูตรต่างๆนะอยู่ที่แผ่น สอง นะครับ พอเราคลิกเลือกตรงนี้แผ่น สอง มันก็จะโชว์ขึ้นมาเห็นไหมครับ คอลัมน์ header สถานะชุมนุมนะครับ มีชุมนุมอะไรบ้างนะที่เรากำหนดไว้นะครับ ก็จะมาทั้งหมดเลยนะครับ มีกี่ชุมนุมก็จะโชว์แบบนี้เลยนะครับ นี่คือ step ที่สองนะครับ step ที่ สาม ก็คือกด next ครับอพอมันโชว์ก็กด next พอมาถึงตรงนี้เขาบอกว่าให้ทำการนะครับตั้งชื่อ range ขึ้นมานะครับ เพื่อใช้นะครับมันอาจจะมีการใช้อีกครั้งนะครับในคำถามอื่นๆอะไรเงี้ยแล้วก็ตั้งชื่อตามที่เขาแนะนำนะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อนะครับเป็นชุมนุมก็ได้นะครับ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ภาษาไทยก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ซีเรียสนะฮะ จากนั้นกดปุ่ม Save ครับ ตรงนี้ Save and Populate Question นะครับ ก็คลิกลงไปนะครับ พอเราคลิกลงไปเสร็จนะครับ สังเกตหน้าต่างฝั่งขวามือนะครับ อ่า มันก็นะครับ จะให้เรากำหนดค่านะครับ ค่าที่เราจะกำหนดครั้งสุดท้ายตรงนี้ก็คือ on form submit นะครับ หมายความว่าเราจะให้ range นะครับทำงานตอนที่มีการส่งฟอร์มนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็น off อยู่นะครับ เราคลิก on ตัวบนนะฮะ ส่วนตัวล่าง every hour นี่ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ ปล่อยเป็น off ไว้นั่นแหละนะฮะ เอาเฉพาะตัวนี้สไลด์ให้เป็น on ก็ใช้ได้แล้วนะครับ พอเราตั้งค่าแบบนี้เสร็จนะครับ ถือว่าตอนนี้นะครับฟอร์มพร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ พร้อมที่จะให้นักเรียนไปสมัครนะครับ เราก็นะครับไปที่เมนูส่งนะครับ เพื่อจะส่งฟอร์มให้นักเรียนนะครับ ไปที่ลิงก์ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลงนะก็กดปุ่มคัดลอกลิงก์นะฮะ และเราก็เอาลิงก์นี้นะครับ ไปทำ คิว อาร์ code ก็ได้นะครับ ให้นักเรียนสมัครสแกน คิว อาร์ code นะครับ ส่งเข้าไปที่ Facebook หรือ ไลน์ นะครับ ที่เราสื่อสารกับนักเรียนได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาทดสอบนะครับ ถ้าเป็นนักเรียนนะครับ จะทดสอบมาสมัครดูก็แล้วกันนะครับ ก็เอาลิงก์มานะครับที่แท็บใหม่ แล้วก็เปิดฟอร์มขึ้นมานะครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะมาเช็คกับนะชีตนี้ก็แล้วกันนะครับ ว่าถ้ามีการสมัครนะครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยรับได้แค่หนึ่งคนนะครับ ถ้าสมัครมาหนึ่งคนก็คือเต็มนะครับ ตัวนี้สองคนอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ
ค่ะค่ะ
มาที่ฟอร์มนะฮะแล้วคนแรกก็มาสมัครเลยนะครับ เด็กชายสมชายนะฮะเรียนดีนะครับ เด็กชายสมชายเรียนดี อยู่ชั้นมไหนมหนึ่งนะครับ ห้องไหนห้องหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วสนใจชุมนุมอะไรก็คอมพิวเตอร์เลยนะครับ สมชายชอบคอมพิวเตอร์นะครับ จากนั้นกดปุ่มส่งนะครับ กดปุ่มส่งนะฮะ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ มาที่ฟอร์มนะครับ เห็นไหมฮะจำนวนผู้สมัครเข้ามาหนึ่งคนรับได้หนึ่งคน สถานะตอนนี้หายไปเลยก็คือ ถ้าคนต่อไปมาสมัครเนี่ยนะครับ จะไม่เห็นชื่อชุมนุมคอมอีกแล้วนะครับ เพราะว่านะครับเต็มแล้วนะครับอ่ามาดูนะครับ ส่งคำตอบที่เพิ่มอีกอ่ะสมมติว่าคนต่อไปนะครับ มาสมัครดูซินะครับ คนต่อไปชื่ออะไรนะครับอ่านักเรียนก็ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ สมศรีนะครับ สมศรีกล้าหาญจากนั้นชั้นม หนึ่งนะฮะห้องสองโอเคนะครับ เห็นไหมครับคอมชุมนุมคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่มีให้เลือกแล้วนะครับ เพราะว่ามันเต็มแล้วนะครับมาสมัครปิงปองก็แล้วกันนะมีแค่นี้ให้เลือกก็จำเป็นต้องสมัครปิงปองแล้วก็กดส่งเข้าไปนะครับ พอกดส่งเข้าไปเห็นไหมครับอ่าเห็นไหมครับปิงปองตอนนี้มีคนมาสมัครหนึ่งคนแต่ยังได้อีกอยู่นะครับ เพราะว่ารับสองนะฮะรับสองนะครับ ก็คนที่สามเข้ามานะครับ คนที่สามมาสมัครละนะครับ สมหญิงนะสมหญิง คนสวยนะฮะสมหญิงคนสวยนะฮะมหนึ่งนะฮะแล้วก็ห้องสามนะครับ ชอบปิงปองเหมือนกันก็คลิกที่ปิงปองนะครับ กดส่งโอเคนะครับ พอกดส่งมาดูอ้าวเรียบร้อยนะครับ สมัครสองนะครับ รับสองหายแล้วนะครับ สถานะชุมนุมตรงนี้ก็หายไปเลยนะครับ พอคนถัดไปจะมาสมัครอยากสมัครปิงปองได้ไหมมาดูกันนะครับอ่าคนต่อไปคือสมพงษ์นะครับลองสมพงษ์นี่ซิมาแล้วอยากสมัครชุมนุมแล้วสมพงษ์นี่เป็นคนขยันนะครับสมพงษ์เป็นคนขยัน ขยันอ่าอยู่ชั้นม หนึ่งเหมือนกันนะฮะแต่อยู่ห้องห้านะครับอ่าเห็นไหมฮะไม่มีชุมนุมปิงปองให้เลือกเลยนะครับเหลือแค่ถ่ายรูปกับศิลปะนะครับถ้าสมพงษ์นะตัดสินใจศิลปะนะครับ กดส่งนะเรียบร้อยนะครับมาดูนะครับอ่าศิลปะรับสองอ่ายังได้อีกอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปนะครับอ่าถ้านะครับคนถัดไปนะครับมาสมัครดูซินะครับ เป็นสำรวยนะครับสำรวยนามสกุลสำอางนะฮะ แล้วก็อยู่ชั้นม หนึ่ง ห้อง สี่ นะครับ สนใจถ่ายรูปคลิกเข้าไปนะครับ กดส่งอ่าเรียบร้อยนะฮะมาดูซินะถ่ายรูปรับคนเดียวเต็มนะฮะแสดงว่าตอนนี้ชุมนุมทั้งโรงเรียนเนี่ย เหลือแค่ศิลปะนะครับรับได้อีกหนึ่งคนอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นคนต่อไปนะครับ เวลาจะมาสมัครเห็นไหมครับ ก็จะเหลือแค่ชุมนุมเดียวนะครับที่ยังรับอยู่อย่างเงี้ยนะครับอ่านี่คือประโยชน์ของ form ranger นะครับ ก็จะลดปัญหานะครับในเรื่องของจำนวนนักเรียนนะครับ หรือว่าการสมัครซ้ำซ้อนอะไรต่างๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เวลาคุณครูได้ข้อมูลมาแล้วนะครับอ่า มันก็จะมีชุมนุมต่างคละกันนะครับ เวลาจะเอาไปแยกนะครับก็ไม่ยากนะครับ ก็แค่มาทำฟิลเตอร์นะครับมาทำฟิลเตอร์ว่าคุณครูอยากได้ชื่อรายชื่อชุมนุมเนี้ยนะครับ อย่างปิงปองนี่มีสองคนมีใครบ้าง คุณครูก็แค่มาใช้ตัวกรองตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับสร้างมุมมองตัวกรองขึ้นมาแค่นี้เองนะครับ แล้วก็นะครับมาคลิกตรงนี้นะครับที่มันเป็นลักษณะเหมือนสามเหลี่ยมเป็นกรวยนะครับ ก็คลิกลงไปนะครับ อยากได้รายชื่อนะครับเฉพาะนักเรียนที่สมัครปิงปองนะครับ ก็เลือกเครื่องหมายถูกเฉพาะปิงปองกดตกลงเนี่ยมันก็จะเอารายชื่อชุมนุมปิงปองก็มีอยู่สองคนนะครับ สมศรีกาหารสมหญิงคนสวยนะครับแล้วก็เอารายชื่อนี้นะครับไปใช้งานนะครับ หรือนะครับอยาก กรองตัวอื่นนะครับ ใครสมัครคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ตกลงนะครับ มันก็จะโชว์ชายสมชายคนเดียวนะครับ ที่มีรายชื่อชุมนุมคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือนะครับวิธีการสร้างฟอร์มนะครับ โดยใช้ส่วนเสริมนะครับ ที่ชื่อว่า form ranger นะครับ ในการเอามาประยุกต์ใช้นะครับ ในการรับสมัครชุมนุมง่าย ๆนะครับ แล้วก็จะไม่ยุ่งยากวุ่นวายนะครับ ในการใช้งานนะครับ ยังไงก็ไปลองประยุกต์ใช้งานกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ